อันนี้เมื่อวานเราทำ น้ำลำไยไว้เยอะมาก วันนี้เราก็เลยจะมาลองทำเป็น กาแฟน้ำลำไย ตื่นเช้ามาแล้วแบบว่าง่วงๆ ก็เลยพอเปิดตู้เย็นเพราะอันนี้เราแช่ตู้เย็นไว้ใช่ไหม ตู้เย็นคือหอมมาก ก็เลยโอเค เอามาทำกาแฟน้ำลำไยดูดีกว่า บดกาแฟก่อน ถ้า ทำแบบกาแฟกินเองที่บ้านเครื่องเล็กๆแค่นี้ก็พอนะไม่แพงแล้วก็ ซื้อมา ไม่ถึงพันหรือพันต้นๆก็มีรุ่นนี้เนี่ย นี่เราจะ ต้มไว้ก่อนให้มันร้อนจะได้แบบลดเวลา นี่ไม่ต้องกดแน่นนะ มันจะไม่เหมือนการใช้เครื่องใหญ่ ถ้าเครื่องใหญ่อ่ะ มันจะต้องแบบแท็บแน่นนิดนึง อันนี้ไม่ต้อง เบาๆก็พอ โอเค รอกาแฟแป๊บ มาแล้ว ปิดก่อน เดี๋ยวกาแฟพุ่ง <laughs> อันนี้เราจะใช้เป็นน้ำลำไยกี่ออน
3 ออนซ์ครึ่ง
น้ำลำไย3 ออนครึ่ง แล้วก็กาแฟ
2 ออนซ์
ประมาณ2 ออน โอเค โอเค กาแฟก็ได้แล้ว ใส่กาแฟประมาณ กี่ออน
2 ออนซ์
2 ออน โหหน้าตาดีเลย เสร็จแล้วก็จะ ตกแต่งด้วยลำไย หอมมาก น้ำลำไยนี่หอมจริงๆ มันเป็นลำไยสดอะนะ พอแล้ว โหล้นแล้ว ล้น ล้น โอ้โห ชิม ขอลองชิมก่อน อือหือ อร่อยอ่ะ เออ อร่อย เมนูนี้ใช้ได้เลย หอมด้วย โอเค ใช้ได้เลย จริงๆ อร่อย ลองทำดูนะ